คือจั่งดอกหว่านดอกอิหยังจั่งซี้นะจ้ะ แน่ล่ะเลี้ยงแม่นั่นพี่น้อง แต่ก็ฮักกันคือเก่าแพง สวยงามจ้า ยายลาวมักดอกไม้นะจ๊ะเนาะ ลาวปลูกไว้หน้าบ้าน มันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ เป็นคนรักสวยรักงามเพิ่นน่ะ ขัดขมิ้น สวนดอกไม้เล็กๆ หน้าบ้านฉัน ก้มหน้าก้มตาเลยสองดอกเนี่ย ทั้งพี้ก็ปลูก ยายน่ะปลูกไว้เบิดดอกไม้น่ะ เป็นคนมักดอกไม้ เป็นผู้เฒ่าที่มักสวย รักสวยรักงามจ้ะ ยายรวยเนาะ มีความสุขเบิ่งดอกไม้เพิ่นว่า แล้วแต่เพิ่นเลยเนาะ เห็นดอกไม้แล้วก็สดชื่นคือว่า แล้วเพิ่นก็นอนเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะ แนมเบิ่งดอกไม้เพิ่นจ้ะ มี ชื่นชมดอกไม้หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ แน่ล่ะเลี้ยงแม่นั่นพี่น้อง แต่ก็ฮักกันคือเก่าแพง ทั้งพี้ก็ปลูก ยายน่ะปลูกไว้เบิดดอกไม้น่ะ เป็นคนมักดอกไม้ เป็นผู้เฒ่าที่มักสวย รักสวยรักงามจ้ะ ยายรวยเนาะ สวนดอกไม้เล็กๆ หน้าบ้านฉัน ก้มหน้าก้มตาเลยสองดอกเนี่ย เห็นดอกไม้แล้วก็สดชื่นคือว่า แล้วเพิ่นก็นอนเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะ แนมเบิ่งดอกไม้เพิ่นจ้ะ มีเพิ่น แต่ก็สดชื่นดีจ้ะ สดชื่นดีเนาะ สดชื่นดีจ้า เป็นคนรักสวยรักงามเพิ่นน่ะ ขัดขมิ้น มีความสุขเบิ่งดอกไม้เพิ่นว่า แล้วแต่เพิ่นเลยเนาะ คือจั่งดอกหว่านดอกอิหยังจั่งซี้นะ หลายจ้ะ ผู้เฒ่ารักสวยรักงามเนาะ เป็นคนรักสวยรักงามเพิ่นน่ะ ขัดขมิ้นแน่ล่ะเลี้ยงแม่นั่นพี่น้อง แต่ก็ฮักกันคือเก่า แพ้ที่เขามีความสุขเราก็ปล่อยเขา เพราะเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะ เบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ดีกันแน่เถียงกัน ชื่นชมดอกไม้หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เห็นดอกไม้แล้วก็สดชื่นคือว่า แล้วเพิ่นก็นอนเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะ แนมเบิ่งดอกไม้เพิ่นจ้ะ มีเพิ่น แต่ก็สดชื่นดีจ้ะ สดชื่นดีเนาะ สดชื่นดีจ้า หลายจ้ะ ผู้เฒ่ารักสวยรักงามเนาะ ที่เขามีความสุขเราก็ปล่อยเขา เพราะเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะ เบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ดีกันแน่เถียงกัน ทั้งสีขาว สีบานเย็น สีชมพู สีเหลือง จักดอกอีหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอก สวนดอกไม้เล็กๆ หน้าบ้านฉัน ก้มหน้าก้มตาเลยสองดอกเนี่ย มีทั้งสีขาว สีบานเย็น สีชมพู สีเหลือง จักดอกอีหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอก ทั้งพี้ก็ปลูก ยายน่ะปลูกไว้เบิดดอกไม้น่ะ เป็นคนมักดอกไม้ เป็นผู้เฒ่าที่มักสวย รักสวยรักงามจ้ะ ยายรวยเนาะ จ้ะ มีทั้งสีขาว สีบานเย็น สีชมพู สีเหลือง จักดอกอีหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอก ขัดโตบักขามเปียกเลย เฒ่าแล้วเด้ 80 แต่ว่าหั้งรักสวยรักงามเนาะ ดอกไม้ก็ปลูกไว้รอบข้างรอบแอว สวนดอกไม้เล็กๆ หน้าบ้านฉัน ก้มหน้าก้มตาเลยสองดอกเนี่ย มีทั้งสีขาว สีบานเย็น สีชมพู สีเหลือง จักดอกอีหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอก มีทั้งสีขาว สีบานเย็น สีชมพู สีเหลือง จักดอกอีหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอก ที่เขามีความสุขเราก็ปล่อยเขา เพราะเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะ เบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ดีกันแน่เถียงกันเพิ่น แต่ก็สดชื่นดีจ้ะ สดชื่นดีเนาะ สดชื่นดีจ้า สวยงามจ้า ยายลาวมักดอกไม้นะจ๊ะเนาะ ลาวปลูกไว้หน้าบ้าน มันก็สิประมาณนี้แหละ ชื่นชมดอกไม้หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ คือจั่งดอกหว่านดอกอิหยังซี้นะ คัดโตบักขามเปียกเลย เฒ่าแล้วเด้ 80 แต่ว่าหั้งรักสวยรักงามเนาะ ดอกไม้ก็ปลูกไว้รอบข้างรอบแอว อันไหน ทางพี้ก็ปลูก ยายน่ะปลูกไว้เบิดดอกไม้น่ะ เป็นคนมักดอกไม้ เป็นผู้เฒ่าที่มักสวย รักสวยรักงามจ้ะ ยายรวยเนาะ มีทั้งสีขาว สีบานเย็น สีชมพู สีเหลือง จักดอกอีหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอก สวนดอกไม้เล็กๆ หน้าบ้านฉัน ก้มหน้าก้มตาเลยสองดอกเนี่ย เป็นคนรักสวยรักงามเพิ่นน่ะ คัดขมิ้น สวยงามจ้า ยายลาวมักดอกไม้นะจ๊ะเนาะ ลาวปลูกไว้หน้าบ้าน มันก็สิประมาณนี้แหละเพิ่น แต่ก็สดชื่นดีจ้ะ สดชื่นดีเนาะ สดชื่นดีจ้า สวยงามจ้า ยายลาวมักดอกไม้นะจ๊ะเนาะ ลาวปลูกไว้หน้าบ้าน มันก็สิประมาณนี้แหละ คัดโตบักขามเปียกเลย เฒ่าแล้วเด้ 80 แต่ว่าหั้งรักสวยรักงามเนาะ ดอกไม้ก็ปลูกไว้รอบข้างรอบแอว เห็นดอกไม้แล้วก็สดชื่นคือว่าแหละ เพิ่นก็นอนเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะ แนมเบิ่งดอกไม้เพิ่นจ้ะ มีความสุขเบิ่งดอกไม้เพิ่นว่า แล้วแต่เพิ่นเลยเนาะ ที่เขามีความสุขเราก็ปล่อยเขา เพราะเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะ เบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ดีกันแน่เถียงกัน ทางพี้ก็ปลูก ยายน่ะปลูกไว้เบิดดอกไม้น่ะ เป็นคนมักดอกไม้ เป็นผู้เฒ่าที่มักสวย รักสวยรักงามจ้ะ ยายรวยเนาะ อันไหน ชื่นชมดอกไม้หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ คือจั่งดอกหว่านดอกอิหยังซี้นะ สวนดอกไม้เล็กๆ หน้าบ้านฉัน ก้มหน้าก้มตาเลยสองดอกเนี่ย ชื่นชมดอกไม้หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ สวนดอกไม้เล็กๆ หน้าบ้านฉัน ก้มหน้าก้มตาเลยสองดอกเนี่ย มีทั้งสีขาว สีบานเย็น สีชมพู สีเหลือง จักดอกอีหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอก ทางพี้ก็ปลูก ยายน่ะปลูกไว้เบิดดอกไม้น่ะ เป็นคนมักดอกไม้ เป็นผู้เฒ่าที่มักสวย รักสวยรักงามจ้ะ ยายรวยเนาะ เห็นดอกไม้แล้วก็สดชื่นคือว่าแหละ เพิ่นก็นอนเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะ แนมเบิ่งดอกไม้เพิ่น มีสวนดอกไม้เล็กๆ หน้าบ้านฉัน ก้มหน้าก้มตาเลยสองดอกเนี่ย ที่เขามีความสุขเราก็ปล่อยเขา เพราะเขาก็อายุเยอะแล้ว